เฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษทั้ง 3 ระดับชั้น คือชั้นป.6 ชั้นม.3 และชั้นม.6 มาเรียนกันต่อหน้า 49 นะครับนะ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ circle นะครับให้วงกลม the words นะครับคำศัพท์หลายหลายคำศัพท์เติม s นะครับ นั่นก็คือมีคำว่า restaurant นะครับ แปลว่าร้านอาหารภัตตาคาร มีคำว่า planet นะครับ แปลว่าดาวเคราะห์ มีคำว่า astronaut นะครับ แปลว่านักบินอวกาศ มีคำว่า cinema นะครับ แปลว่าโรงภาพยนตร์ มีคำว่า space station นะครับ แปลว่าสถานีอวกาศ มีคำว่า hospital นะครับ แปลว่าโรงพยาบาล มีคำว่า comet นะครับ แปลว่าดาวหาง มีคำว่า satellite แปลว่าดาวเทียม และมีคำว่า school นะครับ แปลว่าโรงเรียน ซึ่งคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้ก็คงไม่เป็นไรนะครับนะลูกๆนักเรียนฟังก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นมาเติมประโยคให้สมบูรณ์กันนะครับนะ complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ sentences นะครับ เติม s ลงไปก็คือประโยคหลาย ๆ ประโยค ข้อหนึ่งนะครับ I am a doctor นะครับ I ฉันนะครับ am แปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือนะครับ a doctor นะครับก็คือคุณหมอ I เป็นเอกพจน์นะครับนะ doctor ก็ต้องใส่ a เข้าไปด้วยนะครับ เป็นเอกพจน์อย่าไปใส่ s นะครับนะ I am doctors อย่างนี้ไม่ได้ผิดหลักไวยากรณ์นะครับนะฉันคนเดียวเป็นคุณหมอหลายคนอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะนี่สอนหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ค่อยเก่ง I work at a hospital นะครับ เมื่อฉันเป็นคุณหมอนะครับนะ ปกติจะเปิดคลินิกอะไรก็ไม่ว่านะครับ แต่คุณหมอส่วนมากจะต้องทำงานที่โรงพยาบาล I ฉันนะครับ work ทำงานนะครับ at ที่นะครับ โรงพยาบาลนะครับนะโรงพยาบาลโรงพยาบาลเดียวก็ใส่ a ด้วยนะครับ work กริยาห้ามเติม s นะครับ เพราะ I นั้นกริยาห้ามเติม s นะครับนะ ส่วน he she it นะครับกริยาเติม s ได้นะครับนะถ้าเป็น present simple นะครับนะถ้าเป็น tense อื่นก็ไม่ได้นะครับ ข้อ2ครับ I am a teacher นะครับฉันเป็นคุณครูนะครับนะ teacher นี่อยากจะแนะนำพิเศษอีกนิดหนึ่งนะครับ คือคำกริยาเติม er เข้าไปจะกลายเป็นคำนาม และก็จะกลายเป็นบุคคลนะครับนะ teach นะครับ teach นะครับ teach แปลว่าสอนนะครับนะใส่ er เข้าไปแปลว่าผู้สอนนะครับ ดังนั้นครูจึงแปลว่าผู้สอนนะครับ นักเรียน เผื่อว่านักเรียนลูกๆบางคนยังไม่เคยได้ยินคุณครูสอนแบบนี้มาก่อนนะครับนะเหมือน write นะครับ แปลว่าเขียน write write แปลว่าเขียน ใส่ er เข้าไปเป็น writer นะครับ แปลว่านักเขียนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เหมือนกัน teach แปลว่าสอน teacher นะครับ แปลผู้สอน หรือแปลว่าครู I work at school a school นะครับนะ คำว่า a school ในที่นี้นะครับ หนังสือเขาเขียนมาให้นะครับนะคำว่า a นี่เราไปลบเขาไม่ได้ในหนังสือ แต่ school เป็นคำพิเศษนะครับนะเราไม่ต้องใส่ a นำหน้าก็ไม่ผิดหลักไวยากรณ์นะครับ I work at school นะครับได้นะครับนะเป็นคำศัพท์ที่พิเศษนะครับคำว่าโรงเรียนเนี่ยเห็นไหมครับเวลาเราเขียนประโยคว่า I go to school นะครับไม่มีคำว่า I go to a school เขาไม่นิยมใช้นะครับนะข้อที่3ครับ I am astronaut นะครับ astronaut นะคุณครูออกเสียงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับคำว่านักบินอวกาศเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับนะฉันเป็นนักบินอวกาศนะครับ I work at a space station นะครับ a space station นะครับฉันทำงานที่นะครับ at แปลว่าที่สถานีอวกาศนะครับ I am a waiter นะครับ waiter นะครับนะ W A I T นะครับ wait แปลว่าคอยก็จริงนะครับนะแต่ waiter ไม่ได้แปลว่าผู้รอคอยนะครับนะแปลว่าพนักงานเสิร์ฟที่เป็นผู้ชายนะครับนะเสิร์ฟอาหารอยู่ในร้านอาหารภัตตาคารนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่า waitress นะครับ waitress ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหารนะครับ พนักงานเสิร์ฟผู้ชายดังนั้น I work at นะครับ ฉันทำงานที่ a restaurant นะครับ ที่ภัตตาคารร้านอาหาร แล้วก็แปลให้เรียบร้อย ไปต่อหัวข้อต่อไปนะครับ นั่นก็คือให้ listen นะครับ ให้ฟัง and และให้ write ให้เขียน the number ก็คือให้เขียนตัวเลขลงไปนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เขียนตัวเลขลงไป ตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับ ตัวเลขนี้มาจากคลิปเสียงนะครับนะนี่คือคลิปเสียงที่ 1 ก็เอาหมายเลข 1 มาใส่ลงไปนะครับ ฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ คลิปเสียงพูดอย่างนี้นะครับนะคุณครูลอกคลิปเสียงมาให้เป็นตัวหนังสือ แล้วก็คำแปลให้แล้วนะครับ ลองฟังคลิปเสียงก่อนครับผม
Practice Book, Unit 5, Lesson 2. Exercise 4. Listen and write the number.
1. The astronaut is in the spaceship. 2. The Earth is near the sun. 3. The chair is opposite the door. 4. The moon is between the Earth and the sun.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ the astronaut นะครับ แปลว่านักบินอวกาศ is แปลว่าอยู่นะครับ in แปลว่าใน the spaceship นะครับ แปลว่ายานอวกาศ นักบินอยู่ในยานอวกาศก็คือภาพหนึ่งนะครับ เอาเลขหนึ่งมาใส่ตรงนี้ The earth นะครับ แปลว่าโลก the earth นะครับนะออกเสียงเป็นเสียงสระ the earth โลกนะครับ is near the sun อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์นะครับ โลกอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ก็ใส่หมายเลข 2 ลงไป The chair นะครับเก้าอี้ is opposite นะครับอยู่ตรงกันข้ามกับ the door นะครับอยู่ตรงข้ามประตูนี่นะครับเก้าอี้อยู่ตรงข้ามประตูก็ใส่หมายเลข 3 ลงไป และเหลือภาพเดียวนะครับก็คือ the moon นะครับนี่คือ the moon นะครับคือดวงจันทร์นะครับนะ is between นะครับอยู่ระหว่างนะครับ the earth นะครับนี่คือโลกของเราและ the sun ดวงอาทิตย์นะครับ ก็ใส่หมายเลข 4 ลงไป โอเคนะครับ เป็นอันว่าจบหน้า 49
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.